โอ้ ติดเลย โอ้ เหยื่อหล่นพี่น้องเอ้ย โอ้ เบ็ดจมแม่นเลย โอ้ คักแต่ว่า <laughs> โอ้ หลุดไปแล้วหลังนึงพี่น้อง ไป ยามต่อไป สวัสดีครับพี่ๆน้อง สวัสดี FC ทุกท่านครับผม กับพบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้พาพี่น้องมาหาแก้มือพี่น้องกับหมายใหญ่พี่น้อง มาตามหาปลาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ กับเบ็ด 20 ละ 20 ตัวหลังพี่น้อง สำหรับเหยื่อที่เฮาใส่นี่ก็เป็นเหยื่อกะปูเนาะพี่น้องเนาะ กับเบิ่งว่าเป็นมื้อนี้เป็นการใส่เบ็ดตอนกลางเว็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ประมาณเกือบเที่ยงแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาลองใส่เบิ่ง หมานบ่หมานก็ลองไปลุ้นนะพี่น้องเนาะ สำหรับเหยื่อก็ได้เป็นปูพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกพี่น้อง เห็นปูมันไต่ตามถนนก็เลยลองเอามาใส่เบ็ดเบิ่งพี่น้อง ก็โตใหญ่อยู่เด้พี่น้องนี่ <laughs> นะครับ นี่ครับ ก้ามบักเบิ่มเลย บ่ลองว่าปลาใหญ่สิเจอปลาใหญ่บ่พี่น้อง ปักจั่งซี้เลยพี่น้องเนี่ย โตใหญ่เลย ปลาใหญ่ก็ใหญ่อีหลีเด้พี่น้อง เขาจะมากินนี่ <laughs> โอ้ย หนีบมือ ครับพี่น้อง นี่ครับ ไปใส่นำกันครับ พี่น้อง เอาก้ามมันออกไว้สองเพื่อมันจะหนีบไอ้เสือกขาดครับ ใส่แบบจมเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นจะใส่แบบให้มันไต่อยู่กับพื้นข้างล่างเลยนะพี่น้องเนาะ ครับผม รอลุ้นกันครับ ครับพี่น้อง ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่เบ็ดก่อนเด้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะเสียเวลาครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนแลงเนาะพี่น้องเนาะ มายามกันตอนแลง หมานบ่หมาน คันบ่ได้ บ่หมานหรือปูบ่ตายก็เดี๋ยวไปยามกันตอนเช้าอีกเทื่อนึงพี่น้อง ครับผม ครับพี่น้อง เป็นไงเนาะนี่ <laughs> ใส่เบ็ดตอนกลางเว็น <laughs> นี่ครับ ใส่แบบจมเลยพี่น้อง เบิ่งปูไต่ไปทางใดพี่น้อง เอ้า โอ้ย ตายบ่เนี่ย โอ้ย ปูตายพี่น้องเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อครับพี่น้อง จ้ะพี่น้อง บ่มีเหยื่อเปลี่ยนพี่น้อง เลยจับเขียดอยู่แถวนี้เลยพี่น้องใส่ <laughs> ครับผม ไป ยามไปเรื่อยๆ พี่น้อง มีแต้มบ่ ไหนก็เหลือ เหยื่อเหลือก็ปล่อยถิ่มไปพี่น้อง ตอนเช้าเราค่อยมายามกันอีกเทื่อนึง โอ้ เป็นไงนะนี่ ครับ ยังอยู่ไหม โอ้ ปูตายพี่น้อง โอ้ ใส่จมแบบนี้ตายเลยพี่น้องเอ้ย หรือว่าอากาศร้อน ไปครับผม มีช็อตเด่นได้ถ่ายเบิ่งครับพี่น้อง ส่วนมากเหยื่อตายเลยพี่น้องเอ้ย หรือใส่ถิ่มไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ เหยื่อหล่อนก็หลาย อยู่มันสองสามหลังพี่น้อง เออ ยังอยู่อ่ะ ใส่ถิ่มไปครับพี่น้อง ไปครับ พี่น้อง <laughs> ใส่ปูไต่จนเบ็ดจมเลยพี่น้องนี่ โอ้ จั่งใด โอ้ โอ้ เหยื่อหล่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ เบ็ดจมมือข้างนั้นเลย โอ้ คักแท้วะ <laughs> โอ้ หลุดไปแล้วหลังหนึ่งพี่น้อง ไป ยามต่อไปครับ ไปครับผม ยามไปอีกครับผม เอาละ เบ็ดหลังนี้ <laughs> หัวดิ่งเลยพี่น้องเอ้ย จั่งใด โอ้ โอ้ ปูไต่ อ่ะ ใส่ต่อครับพี่น้อง โอ้ บ่ได้ลุ้นเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> จั่งใดเนาะทีนี้เบ็ด ใส่ไปนึกว่าใส่อยู่แถวนี้นะ <laughs> โอ้ เป็นจั่งซี้เลยพี่น้อง เอ๊ะ ว่าใส่อยู่แถวนี้หลังหนึ่งเด้อพี่น้อง อยู่ไสวะ เบ็ดไปไหน เบ็ดไปไหน ใส่หม่องใดเนาะทีนี้ อ๋อ อยู่นี่ โอ้ ส่วนมากเหยื่อตายพี่น้องเอ้ย น้ำมันฮ้อนที่ตอนกลางเว็น นะฮะ ตาย ว่านี่ ตายบ่เนี่ย ยังอยู่ อ่ะ ไว้ไปครับพี่น้อง นะครับ <laughs> แดดแฮงหลายพี่น้อง <laughs> ไปครับผม โอ้ย บ่มีสัญญาณตอบรับเลยพี่น้องเอ้ย ใกล้จะเบิดละ <laughs> โอ้ อันนี้ <laughs> ไต่มาจนแบบขึ้นมาพี้เลย อ่ะ เดี๋ยวขอใส่ใหม่ก่อนพี่น้อง โอ้ย ตายพี่น้อง เดี๋ยวก็อยู่แค่มันสองหลังนะพี่น้อง โอ้ย ตาย ตาย เงียบ ไม่ได้ลุ้นเลย <laughs> อ่ะ ยังอยู่เท่าเดิม โอ้ย ปลา ไม่ปลาออกไปพี่น้อง ใส่ปลามาเฝ้าเหยื่อ ไปครับผม อีกหลังสุดท้ายครับ อ่ะ พี่น้อง หลังสุดท้าย นี่ ฮอยดึงบ่พี่น้อง ตัวมันก่อน ฮอยดึงหรือฮอยหยัง ตัวปูไต่พุ่น โอ้ ปูไต่ พุ่น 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 มันไต่ไปพุ่นเลยพี่น้อง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวใส่ใหม่กันพี่น้อง โอ้ย มันหนี ไปครับผม ครบพี่น้อง สำหรับแลงนี้ก็กินแห้วพี่น้อง ปลาบ่ติดเบ็ดเลยพี่น้องเอ้ย ก็เหยื่อปูก็ตายหลายพี่น้อง แต่สรุปก็เหลือลุ้นอยู่ประมาณ 10 กว่าหลังพี่น้อง ไปลุ้นกันครับ สวัสดีครับพี่ๆ น้อง สวัสดี FC ทุกท่านครับผม ไปครับพี่น้อง พาพี่น้องมายามเบ็ดพี่น้อง ใส่เบ็ดตั้งแต่มื้อตอนเว็นวานพี่น้อง ใส่เบ็ดตอนเว็น <laughs> โอ้ อยู่คือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เหยื่อเขียด โอ้ ยังดิ้น โอ้ย ไปตามหาปลาใหญ่เขา <laughs> ยังกินเลย ครับผม บ่ได้ก็ถือว่ามากู้เบ็ดแล้วพี่น้อง ใส่ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นี่ สายๆ แล้วเนี่ย มันกลายเป็นครึมๆ แล้ว ตามหาปลาใหญ่เขา อึ๊บ มันเหยื่อหล่อน โอ้ย มันได้ลุ้นเลยพี่น้องเอ้ย ไปครับผม ยามไปเรื่อยๆ ครับ โอ้ เป็นไดเนาะพี่น้อง <laughs> บ่ได้ลุ้นเลยพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดเหยื่อปู ตอนกลางเว็น 20 หลัง <laughs> เหมือนไม่ได้มากู้ซื่อเลยพี่น้องเอ้ย ไปครับ หมานบ่หมานก็จะลงคลิปเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปหลายพี่น้องเอ้ย อ่ะ นี่ยังเหลืออยู่คือเก่า เหยื่อปู โอ้ย ปลาใหญ่ไปใส่เบิดนี่ เอ้า ขออนุญาตเก็บครับผม ครับพี่น้อง โอ้ ยามมาหลายหลังเลยพี่น้อง เหลือบ่กี่หลังละ <laughs> บ่มีโตมีแต้มเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> สิมาแก้มือแล้วแก้โตใหม่นี่พี่น้อง หลังนี้เบิ่งงอลึกงึดอยู่พี่น้อง เป็นจั่งใด อู้ นี่อยู่คือเก่าปู <laughs> อ่ะ ขออนุญาตเก็บครับผม ไปครับพี่น้อง <laughs> สิเบิดแล้วพี่น้อง เหลือบ่กี่หลังละ โอ้ สรุปกินแห้วแล้วพี่น้องมื้อนี้ โอ้ บ่หมานกันลงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เดี๋ยวมาชมบรรยากาศครับผม โอ้ย เซ็งเลย นี่ยังอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย เหยื่อปูเรา โอ้ย ไม่กินเหยื่อให้เลย ไปใส่เบิดเอาปลาค่อใหญ่นี่ อ่ะ ขออนุญาตเก็บครับผม <laughs>
สรุปมื้อนี้กินแห้วครับพี่น้อง เอาไว้แก้โตใหม่ใหม่นะครับพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่องหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นนะครับผม กราบลาสวัสดี เจอกันคลิปใหม่ครับผม